พี่อาร์ตอย่าลืมเปิดไอ้นั่นนะไวเลส พี่แอฟเดี๋ยวมองด้านนี้ก็ได้ สัมภาษณ์ไปไม่เปิดไวเลสเลย เปิดไวเลสยัง
บอกยังบอกดิ
เปิดไวเลสด้วย
โอเคนะคะ
ค่ะพี่แอฟเขานี้มาร่วมร้องเพลงค่ะวินาทีแรกที่ทุกคนเปล่งเสียงพร้อมกันเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตื้นตันใจค่ะ รู้สึกว่าคือ คิดไว้มาก่อนว่า คงจะเป็นภาพที่คนเยอะๆ แต่ว่าพอเรามาอยู่ในบรรยากาศจริงเราก็รู้สึกได้ถึงพลังซึ่งไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าจะเป็นพลังของมวลชนขนาดนี้เป็นพลัง ของคนไทยที่รวมใจกัน คือทุกคนรู้ว่ามาถึงก็จะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งแต่ทุกคนก็ร่วมใจแล้วก็มีความสามัคคีกัน คือทุกคนช่วยเหลือกันมากค่ะ ระหว่างกว่าจะเดินมาถึงนี่ได้นี่คือค่อนข้างจะยากลำบากแต่ทุกคนก็ช่วยเหลือกันอย่างดีเป็นห่วงกันละกันค่ะ
ค่ะขณะที่ร้องอยู่พี่แอฟนึกถึงท่านยังไงบ้างคะในขณะที่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ทรงงาน
คือขณะที่ร้องอยู่ มีความรู้สึกว่าท่านกำลังมองพวกเราอยู่ค่ะ ซึ่งแอฟก็เชื่อมั่นอย่างนั้นจริง ๆ ว่าท่านยังคง พลังและบารมีของท่านยังคงอยู่กับพวกเราชาวไทย แล้วก็ยังจะเฝ้ามองลงมาว่าประชาชนของท่านเป็นยังไง แล้วก็ วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจที่ทุกคนรวมพลังกัน เพื่อให้ท่านเห็นถึงความรักและความสามัคคีของคนไทยค่ะ
เรื่องราวความประทับใจที่มีต่อพี่แอฟกับพี่แอฟอะ ที่ผ่าน
ทุกๆอย่างเลยค่ะ ถ้าเรานึกถึงท่านก็คงนึกถึง พระราชาผู้เป็นผู้ให้ ผู้เป็นผู้นำที่ดี แล้วก็เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เวลาแรงกายแรงใจเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้ประชาชนของท่านอยู่ดีกินดีมาได้จนทุกวันนี้ค่ะ
มีคำพูดคำไหนไหมคะที่พี่แอฟยังคงก้องอยู่ในหัวใจจนทุกวันนี้ คำพูดของพระองค์ท่าน คือร้องไห้
จริงๆเราก็คือทุกๆคำสอนที่ท่านได้ที่ท่านเคยรับสั่งสั่งสอนประชาชน โดยเฉพาะพระราชดำรัสข้อคิดที่ดีในการดำเนินชีวิตแก่ชาวไทย ซึ่งอันนี้ใช้ได้ตลอดไปตลอดชีวิตของเราเลย แล้วก็แอฟเชื่อเสมอว่าถ้าทุกคนยึดหลัก ในคำสอนของท่าน คนก็จะดีสังคมก็จะดีและแน่นอนค่ะ ทุกอย่างก็จะรวมพลังกันเป็นและแผ่นดินไทยก็จะดี แล้วก็สามารถเจริญได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
พี่แอฟคะอยากบอกกับพ่อหลวง
เคยมี
อะไรบ้างคะอยากบอกอะไรกับพ่อหลวง
ในฐานะพสกนิกรชาวไทยคนหนึ่ง
ถ้าเป็นคำพูด ถ้าจะพูดธรรมดาขอพูดเป็นธรรมดานะคะคือ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ ลูกคนนี้ก็ มีความรักบูชา พ่อของแผ่นดินมาตั้งแต่เกิดจนทุกวันนี้นะคะ ลูกคนนี้ก็จะสัญญาว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ จะทำเพื่อสังคมและแน่นอนก็อยากจะสั่งสอนลูกสาวแอฟให้ดำเนินรอยตามพ่อต่อไปค่ะ
ในช่วงเวลาที่ประชาชนชาวไทยเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พี่แอฟจะให้กำลังใจประชาชนชาวไทยด้วยกันยังไงได้บ้างคะในช่วงที่อยู่ในภาวะเศร้าโศกเสียใจค่ะ
อ๋อ แอฟคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะเมื่อเราสูญเสีย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของเราไปนะคะทุกคนก็ย่อมมีความเสียใจ แต่แอฟคิดว่าท่านก็อยากจะให้เราเปลี่ยนพลังแห่งความโศกเศร้านี้เป็นพลังบวกค่ะต่อไปนี้ก็คือมาช่วยกันพัฒนาตัวเองและพัฒนาครอบครัวและสังคมไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะพี่แอฟคะขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณพี่จะร้องไห้ใช่ไหม
วันนี้ชอบ
ไม่ได้บิว
พี่แอฟคะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะพี่แอฟค่ะ พี่แอฟค่ะพี่แอฟกล้องนี้นะคะ อีกรูปนะคะ อีกรูปนะคะพี่แอฟ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
โทษนะคะค่ะเดี๋ยวค่ะพี่อ้ำพี่นัดต่อช่องสาม พี่แอฟบอกว่า เดี๋ยวรอพี่อ้ำพี่นัดต่อช่องสาม
มาอยู่ข้างในกันไหม
ในเต็นท์ไหมร้อน
ซื้อไอ้โคมไฟไปเลยไอ้ที่จะติดในห้องน้ำอ่ะ สองอัน เออแล้วแต่ติดก้านๆก็ได้หรือไงก็ได้ซื้อเลยแป๊บนึงติดงานอยู่
อ่ะหนูจ๋าหนูจ๋า หนูจ๋า
ตัดสินใจเลย
เอ้าลืม พี่ก็ลืม
ลอยมันติดไม่ได้มันต้องเอาเป็นห้อยลงมา
ไปมุมหยก
โอเค
แอปไปแล้วคนเดียวแล้วก็เดี๋ยวสามอ้ำนัดของ